วิธีการใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกต้อง ง่ายๆเพียงแค่ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เมื่อคุณพบเห็นเพลิงไหม้ ให้คุณรีบคว้าถังดับเพลิงที่อยู่ใกล้ที่สุดมา และตรวจสอบประเภทของถังดับเพลิงให้ดี ว่าเหมาะสมกับไฟที่ต้องการจะดับไหม ถ้าหากว่าเพลิงลุกไหม้มากเกินไปที่จะใช้ถังดับเพลิง ให้คุณรีบทำการอพยพออกมาทันที ขั้นตอนที่ 2 ให้ถือถังดับเพลิงห่างประมาณ 6-8 ฟุตจากเพลิงไหม้ ขั้นตอนที่ 3 ให้ทำตาม 4 ขั้นตอนนี้ 1. ดึงสลักโดยการหมุนและดึง 2. ปลดสายออกและทำการเล็งไปที่ฐานของไฟที่ลุกไหม้อยู่ 3. บีบคันโยกของถังดับเพลิง เพื่อทำการฉีกสารเคมีออกมา พร้อมจับปลายสายให้แน่น 4. ทำการส่ายสายไปมา ซ้ายขวา จนกว่าไฟจะดับ เมื่อไฟดับ ให้เฝ้าระวังไฟต่อไป เพื่อให้แน่ใจว่าไฟจะไม่ลุกไหม้ขึ้นมาอีก หากไฟลุกไหม้กลับมา ก็ให้ทำซ้ำวิธีเดิม เซฟตี้อินไทย สถาบันฝึกอบรมด้านความปลอดภัย